ฮัลโหลกลับสู่ The Sims สี่ นะคะ ก็ อี พี ที่แล้วเราก็ได้ตกแต่งบ้านให้กับน้องพิมพ์ใหม่ แล้วและและอันนี้มันรดน้ำตลอดเลยปะเนี่ย โอเค ก็เราจะ เมื่อไหร่เราจะได้เห็ด เห็ดเผ็ดสักที ที่เราลองไปดูเห็ดเผ็ดตรงนี้มีไหม ตรงไหนนะ อ๋อเดี๋ยว ขอเปลี่ยนมุมมองก่อน โอเค เห็ดเผ็ด ตรงนี้เห็ดสามารถเก็บได้หรือยัง อ่ะ มาดูซิว่าตรงนี้คือเห็ดอะไร ไว้ เร็วเร็ววิ่ง วิ่ง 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 ได้เห็ดอะไรเอ่ย อ่า เห็ดเขียว กับเห็ดอะไรอ่ะ พี่ได้เห็ดอะไรมา อ่านไม่ทันอ่ะ เห็ดเขียวอย่างเดียวเหรอ อ๋อ นี่คือดู โอเค เดี๋ยว มาดูแลน้องวัวก่อน ทำความสะอาดจ้า แล้วก็รีดนม ให้ขนมนิดนึง ให้ขนมผูกมิตรแล้วกัน สุขภาพก็แข็งแรง โอเค โอเค แล้วก็เราไม่มีน้องไก่ เราซื้อไก่
Ooh.
ใหม่ด้วย เป็นไก่สีขาว ตัวผู้กับตัวเมียมาอย่างละตัว ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว มีไก่อยู่นี่หว่า มีไก่อยู่ปะเนี่ย อ่า มาโปรยอาหาร ทำไมมันขึ้นว่ามีอยู่สี่ตัว
Shirsa.
แล้วอีกสองตัวไปไหนอ่ะ <laughs>
Hey. Anurmalu. Ayabo.
ก็มาให้ของขวัญนิดนึง ผลผลิต ให้บลูเบอร์รี่ไป ก็
Miaxa. Sapoma. Orne Sakaba.
มาคุยกับน้องกระต่ายด้วย อ๋อ ไม่มีกระต่ายอ่ะ หรือมันเข้าไม่ได้ ต้อง ต้อง ต้องปลูกหมีกับกระต่ายแถวนี้ก่อน โอเค อันนี้ เอ่อ ดูแลสวน เดี๋ยวเราปลูกเห็ดแห่งความรักนิดนึง ปลูก เราก็อยากได้เห็ดเผ็ดอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปในเมืองกันดีกว่า เดี๋ยวลอง เดี๋ยวขอลองหา เห็ดแถวนี้ก่อน เดี๋ยวให้น้องพิมพ์กลับบ้านก่อน พลังค่า พลังงานของน้องพิมพ์คือไม่ไหวแล้ว ไปไปกลับบ้านกลับบ้าน โอ้ ทำไมไม่ได้ นี่กะเดินได้ถึงบ้านเลยปะเนี่ย วาร์ปไม่ได้เหรอ ตาย น้องพิมพ์ฉี่แตกแถวนี้แน่เลย เร็ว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  <laughs> ดูน้องพิมพ์เดินดิ <laughs> โอ้ย ถ้าเรามาน้องพิมพ์สุด เร็ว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  อีกนิดเดียว อีกโค้งเดียว อ๋อ ถึงแล้ว โอเค น้องพิมพ์ ไปห้องน้ำก่อน ไปห้องน้ำเลย แล้วก็ออกมากินข้าว อ่ะ ไม่มีอะไรในตู้เย็น ทำอาหาร ทำอะไรกินดี นี่ เอาไหนวะ สปาเกตตี้ อ่ะ ไปเร็ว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  เอ้า น้อง ไม่ไหวหลับไปแล้ว
Mm.
โอ้ย ตื่นขึ้นมาทำก่อนเดี๋ยวไม่
Mm.
อุ๊ย อะไรเน่าอ่ะ แอกินข้าว แล้วก็ไปนอนจ้า ตื่นเช้ามากับกลิ่นตัวของน้องพิมพ์ <laughs>
Oh, Iful Bash.
เหม็นไหมล่ะเอาไปอาบน้ำก่อน อาบน้ำ เข้าห้องน้ำ แล้วก็กินข้าวก่อน เดี๋ยวจะไม่หิวเหมือน
Bump.
เมื่อวาน
Bump, bump. Woo!
ให้อาบน้ำเล่นน้ำซะงั้น โอเค แล้วก็มาดูแลสัตว์
And
เสร็จแล้วก็มาดูแลสวนนิดนึง เน่าสุดไม่ไหว เฮ้ย ดูดีว่ามีเห็ดอะไรไหม โอ้ยมีเห็ดว่ะ เผื่อมีเห็ดเผ็ด เห็ดลาตีอะอะไรนะ ลาตี เห็ดลาตีเรามียังอะ เห็ดเขียว เห็ดลาตีเรายังไม่มีหรอ น่าจะยังไม่มี มาเก็บด้วย เห็ดแห่งความรัก
Huh. Uh, uh-huh.
โอเค เดี๋ยวเราไปในเมืองดีกว่า แล้วก็ไปขอภารกิจจากเจ้าของร้าน เจ้าของบาร์ ดูซิว่าคุณเจ้าของบาร์มีอะไรให้เราทำบ้าง อ่ะ ไปตีสนิทกับเจ้าของบาร์ก่อน ไปไหนแล้ว
Oh.
Dag.
Bink up.
Abshani. Pinaroo. Bluff Rabla.
Ugh.
Napana Diola.
Uh,
มีอะไรให้ฉันทำไหม
Hizoiza
อ่ะ เอานี้ก่อนละกัน
Jensiba? Karu.
โอเค ให้ทำอะไร ส่งมอบบลูเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่ และช็อกโกแลตให้กับเจ้าของบาร์ สั่งเครื่องสะสั่งและดื่ม ตัวอย่างน้ำบลูบลูรี่ อ๋อ ฟองนมแห่ง โอเค
Brainum Dugma.
เราน่าจะมอบให้ได้แล้ว
No ba.
เอ่อ
Poor Drake.
เนี่ย มอบ บลูเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่ ช็อกโกแลต ช็อกบลูเบอร์รี่
Jabo, Halai.
อะไรไม่รู้จำไม่ได้
Oh,
Oh.
โอเค
Chene.
Zatorb. Corbif.
ผ่านไปแล้วหนึ่งกิจกรรม ต่อไป เดี๋ยวรอให้นางกลับไปที่บาร์ก่อน สั่งน้ำ สั่งน้ำ
Lagam Shore. Lucci.
โอเค เจ๊กลับไปที่บาร์แล้ว สั่งน้ำกับเจ๊ก่อน นี่ไง หนึ่งบาท
Shroom. Huh.
Hmm.
Ha!
เจ๊ใส่อะไรบ้างอ่ะ ใส่น้ำแข็งไปแล้ว เจ๊ลืมสูตรเหรอ
Limefi. <laughs>
เขย่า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  โอ้โหเจ๊ มึงใส่แค่น้ำแข็งก็ได้แล้วเหรอ โอเคเรียบร้อย ผ่านภารกิจ ต่อไปก็ส่งมอบ เห็ดแห่ง เห็ดหน้าหลงไหลและเห็ดเขียวอย่างละหนึ่ง เห็ดหน้าหลงไหล อ่า เหมือนเราจะไม่มีเห็ดหน้าหลงไหล
Ha!
อ่ะ สั่งอีก มาสั่งอีก เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่นี้ สั่งเครื่องดื่ม เนี่ย เดินแอดฟัส
Oh.
อ่า
Ah! <laughs> Obelanif.
อันไหนอ่ะ ไม่มีให้สั่งเหรอ โอเค ใครมันบ่นอะไรวะ
Shemul. Limana Subao.
ไปหาอีเจนี่ก่อน อีเจนี่ เอ้ย มันทำไม่ได้ดิ มันครบสามอันแล้ว ไปถามเจ๊ก่อน เจ๊มีเห็ดเผ็ดไหม
Dumps up in a growl. Bum wosamoina. And her. Yipimoiza michu.
เมื่อไหร่เจ๊จะมีเห็ดเผ็ดกับอะไรหลงไหลนะ
Shkolab.
เอ้าเจ๊ มึงปิดต่อหน้าต่อตากูเลยเหรอ
Galnim Yavitelk. Habari. Shirksa.
เจ๊อย่าเพิ่งปิดร้านนะ เรียบร้อย ไปกลับบ้านเขาปิดร้านต่อหน้าต่อตาเราเลย เดี๋ยวขอไปหาเห็ดแถวนี้ก่อน เอ้ย ครั้งที่แล้วเราเจอเห็ดตรง อ่ะ มาขุดนี้ด้วย เห็ดมันอยู่แถวแถวนี้ ไหนนะ นี่ไงเห็ด แต่นี้คือเห็ดลาตีป่ะ เห็ดลาตีเราเก็บไปแล้ว เอ้ย เอาไม่เป็นไร เราเก็บมาขาย อ่า เห็ดอยู่ตรงไหนอีกนะ ฮะ ไฟถูกอ่ะไฟไหม้เหรอ ไฟไหม้บ้านเหรอ เอ้า เดี๋ยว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 บ้านอยู่ไหนวะ ไฟไหม้บ้าน ไหม้ได้ไงอะ <laughs> อะไรครับเนี่ย อ๋อ พี่มันชอบมาจุดไฟอ่ะ ให้ไวเลย มาดับไฟเดี๋ยวนี้เลย สงสัยต้องเอาออกแล้วอะพิมพ์ชอบมาจุดไฟตรงเนี้ย แล้วดู
Gora! Gora!
เอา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 ผู้ชีอีก ไปชีไปชี อาบน้ำด้วยเลย แล้วก็ตรงนี้มันทำไงอะ ทำความสะอาดพื้นได้ อันนี้มันกิจกรรมประกวดพืชยักษ์ เราจะทำพายไปด้วย เราจะประกวดพืชพายแล้วก็ซื้อสิ่งที่หายากไม่ได้ฮะ เอ่อ พืชยักษ์เรา อุ้ย เน่าอ่ะ มันมีเน่าด้วยเหรอ อ๋อ เน่าหมดเลยอ่ะ เน่าปะเนี่ย โอ้โห เน่าหมดเลย โอ้ย เน่าหมดเลย ก็เน่า
Huh.
ไปเอาไว้ตู้เย็นก่อน
Ugh.
เน่าหมดเลยอ่ะ
Oh. Gelna!
โอเค อันนี้ยังไม่เน่า อีกสามวัน
Ugh.
เก็บไว้ โอ้โห แตงไม่เบลเลอร์เลย เก็บไว้ในตู้เย็นก่อน ถ้าเกิดเราใส่ตู้เย็นแล้วมันเพิ่ม เมื่อกี้มันสามวันใช่ไหม ถ้าเกิด อ่า ใส่ตู้เย็นไปก็สามวันอยู่ดี อ๋อ ไข่ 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 ไข่นี่ไม่เน่าเหรอ
Ha.
ห้าชั่วโมง ไข่ไข่ก่อน ไข่นมด้วย เดี๋ยวเน่า เฮ้ย อันนี้เน่าแล้วเหรอ อ๋อ ไม่ใช่ เดี๋ยวนะ ขอไข่
Oh, Reginu. Ah.
อ่า
Hmm. Hmm.
ขอไข่สิ่งที่เน่าได้ก่อน เน่า โอ้โห อันนี้ไม่เน่าใช่ไหม พวกเห็ดเล็ก เอ้ย พวกพืชเล็กๆคือเน่าไม่ได้ใช่ไหม โอเค มีแต่เน่าก็คือ พืชยักษ์เน่าหมดเลย เศร้าอ่ะ บ่เป็นหยาง บ่เป็นหยาง โอเค หนูไปนอนเลย ดีนะที่เรายังมีแตงโม แตงโม แตงโม ใช่ไหม ไม่ใช่แตงโมปะ อ่า แตงโมยักษ์ น้องพิมพ์ตื่นสายสุด มา ดูแลสัตว์เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวต้องทำอาหารสัตว์แล้ว เอ้ย ส่งไปไหนแล้ว ตัดขน
Guaz Karenzi.
แล้วก็ทำขนมสัตว์ด้วย เลย โอเค ตอนนี้ก็ดึกแล้ว แต่น้องพิมพ์ก็ยังไม่ง่วง อ่า เราอะให้น้องพิมพ์ถัก อันนี้มันเรียกว่าอะไรอะ คอสติสเหรอ ขนาดใหญ่ไปเลยจ้า นกดีกว่า อ่า อ่า น้องพิมพ์จะสีมือดีขนาดไหน โอ้โห ใหญ่เบ้อเร่อเลย เอาไปถักที่ไหนอะ ถักที่ห้องนอนเหรอ ตั้งใจสู้
Uh-huh.
เออเสร็จแล้วไหนขอดูฝีมือน้องพิมพ์หน่อย
Uh-huh.
เอ้ยมันดูไม่ได้หรอ อ่า ว้าว สวยอยู่นะเนี่ย อ้าว เป็นอะไร โอเค ตอนนี้น้องพิมพ์ก็ยังไม่ง่วง เราก็จะให้น้องพิมพ์ทักอีก ทักอีก ทักอีก เอ้า ทักไม่ได้แล้วเหรอ โอ้โห ไปไหนน่ะ
Wamba boy Yambalala.
เหงาจัด มาคุยกับ
Newcomb
เห็ดแล้ว
Yamsa Frida. Bomzoid Dimpish.
อ่ะน้องไปนอนก็ได้ ไปนอนเลย ไปนอนเลย จะได้ตื่นแต่เช้า เอ๊ะน้องตื่นแต่เช้า แล้วก็ไปเข้าห้องน้ำ อาบน้ำเลย แล้วก็ เนี่ย อีกแล้ว เดี๋ยวไฟไหม้ ก็เอาอาหารหมด ทำอาหาร ปลากับมัน มัน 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 มันฝรั่ง กินข้าวเสร็จแล้วก็ไปดูแลน้องๆ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว ทำความสะอาดก่อน จากนั้นนางจะไม่ให้รีด แล้วก็ให้มิดเบรก่อน ทำความสะอาดครอก เอ๊ะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เห็ด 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 มาเก็บเห็ดตรงนี้ก่อน เร็ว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  ขอเถอะ เห็ดเผ็ด ขอให้เป็นเห็ดเผ็ดด้วยเถอะ เห็ดแห่งความรักอีกแล้ว โอเค เดี๋ยวเราลองไปที่ในเมืองดูว่ามันจะมีเห็ดอะไรหลงไหลนะ แห่งหลงไหล อะไรสักอย่าง ขายไหม เจ๊ มีเห็ดอะไรขายบ้าง
Vasamu! Mipish, Catafi Yapispor, Narshkul Smi, Ligenzo.
เจ๊ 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 เจ๊มีแต่เห็ดที่ขี้ที่พิมพ์มีอ่ะ อะอะ อะ อันนี้มันขายนี่หว่า
Wapinoy.
เดี๋ยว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 
Splorab.
ผิดผิดผิดซื้อซื้อ
Subao. Gaunim ya. Ligenzo. Subao. Gaunim. Basamu. Ligenzo. Vipin slash.
อ่า มีเห็ดอะไรบ้าง เห็ดธรรมดา มีแต่เห็ดธรรมดา
Imbuya.
เดี๋ยวร้านนี้ล่ะ
Book.
มีอะไรขายบ้าง
Derishi. Wapinoy.
ไม่มี มีแต่เห็ดเขียว <gasps> เออโอเคกลับบ้านกลับบ้าน
Winu. Shoko.
จุดไฟอีกแล้ว ดับเดี๋ยวนี้เลย
Lorray.
เอ๊ะให้น้องมาปักต่อ นี่มีปักอาหารด้วย ใหญ่ไปเลย พุดดิ้ง ไหนดูซิน้องพิมพ์จะปักพุดดิ้งออกมาได้สวยขนาดไหน
Huh?
อ้าว ไหนดูซิ โอ้เกินปุยมุย สวยเกินไปไหม อ๋อ เอาน้องพิวหิว กินเลยกินเลย ไข่เหรอ เฮ้ย ไข่นี้ฟักได้ เอามาฟักด้วย ฟัก เอาหนูว่าดูแลสวนก่อน เอ่อ เมื่อกี้ใครเดินผ่าน เอ้า เจ๊ ไปเข้าห้องน้ำ อาบน้ำ ถักต่อได้ปะ ได้ อุ๊ย ไม่เอา ถักแบบง่าย ขนาดใหญ่ คนก้างปลา รูปทรง สายรุ้ง โอเค สำหรับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะคะก็
Oh, ah. Mm.
เดี๋ยว อี พี หน้าเราก็น่าจะได้ไปประกวด เราจะทำพายไปประกวดด้วย แล้วก็ไปประกวด อ่า แตงโมยักษ์ของเรากัน อ่า โอเคก็ตอนนี้คิมกำลังหาเกมใหม่ที่จะเล่นนะคะ
Hmm.
ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะเล่นเกมอะไรดีนะคะ ก็สำหรับใครที่มีเกมอยากให้คิมเล่นเกมไหนน่าเล่นน่าสนใจก็ลองคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนี้นะคะ ก็
Huh?
คิมก็จะไปเล่น อ่า ก็สำหรับ อี พี นี้ก็ไปแล้ว
Hmm.
บ๊ายบาย